อ๋อมันไปเห็นคนมันไม่เห็นไพ่ อ๋อมันหมุนได้ด้วย มันไปเห็นเพดาน
มันกลับ เออเห็นไหม
อ๋อ อ่ากล้องวงจรปิด
ชัดเจน สองหมื่นอ่ะ
ของเล่นเยอะมากอาจารย์
อ่าสับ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  ไม่เอาไว้ทบทวนด้วยมาเรื่องไป
ของเล่นเยอะ
อย่าอธิษฐานนานนะ
อ่าทำไมถึงบางที
เดี๋ยวค่าครูก่อนนะคะ
ทำทำไมถึงจุดเทียนอ่าทำไมถึงจุดเทียนอ่าเราสังเกตไหมอ่าเราไปดูหมอดูเขาจุดเทียนเพราะอะไรทำไมถึงจุดเทียน
ต้องอยู่ในภวังค์
มันก็ยังสว่างอยู่ทำไมถึงจุดเทียนอ่ะทำไม ฮะ
พลังธาตุไฟ
ไขปัญหาเหรอคะ
ฮะอันนี้ไขปัญหาอ่ะทำไมถึงจุดเทียน
นำทาง
อันนี้นำทางอ่ะเนี่ยทำไมถึงจุดเทียน
เชื่อมต่อ
เชื่อมต่อ อ่าอันนี้คุณคุณคุณหยก
อ๋อใช่เชื่อมต่อ
อ่ะใช่นี่อะไรอ่ะใช่อะไรเขาว่าใช่ก็ใช่หมดเลยชิงใช่ใช่อะไรอ่าลองเราความรู้สึกเราว่าทำไมถึงต้องจุดเทียน
เหมือนให้อยู่ในภวังค์อะค่ะในการเชื่อมในการสื่อสารอะ
อ่าเหมือนความสงสารอ่าละอ่ะคุณหุ่นหน้า
ไม่รู้พูดไง
เปิดทาง
อันนี้เปิดทางอ่าละอันนี้
ก็ยังบอกว่าไขปัญหา
ใครปัญหาอ่ะคนนี้ทำไมถึงต้องจุดเทียน
ขับไล่สิ่งชั่วร้าย
ขับชั่วฉุนอะไรมันก็ถูกหมดอ่ะนะที่เราพูดมากันนะที่จริงเทียนเนี่ยสังเกตไหมเทียนเนี่ยตั้งแต่อดีตหรือว่าตั้งแต่อะไรไฟเนี่ยมันเป็นจุดที่ว่า ความมืดใช่ไหมความมืดที่ว่ามันมืดปุ๊บแต่พอได้เห็นแสงไฟปุ๊บเนี่ยเป็นแสงสว่างเหมือนกับคนที่มาหาเรามามาปรึกษาเราเขากำลังอยู่ในความมืดเขาอยู่กำลังปัญหาเขาไม่มีเขาต้องการความสว่างความกระจ่างว่าเขาจะเอายังไงดีเรื่องการงานเขาจะไปยังไงแล้วมันเหมือนเทียนเนี่ยมันมันมันเหมือนแบบบองบงบอกส่องแสงสว่างให้คนนะเขาเคลียร์ปัญหาอ่ามันเป็นจุดและส่วนควันเนี่ยธูปเนี่ยบางทีเขาก็ต้องมีธูปใช่ไหมธูปธูปเนี่ยก็เหมือนกับว่าควันพวกเนี้ยมันพวกอะไรเทพเจ้าพวกอะไรนะเทพอะไรพวกเนี้ยมันคือว่ามันต้องการอะไรนะมันสัมผัสได้แค่มันกลิ่นควันพวกนี้แหละอ่าทำไมถึงอ่าเราบูชาพระไม่ว่าฮินดูพุทธพระรูปอะไรทำไมวัดดังๆเลยทำไมจุดธูปกันโอ้โหอย่างกับอะไรนะวัดที่ ดอยคำพุทธดอยเทพเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มันไม่มี พี เอช ห้าจุดสอง อะไร พี เอ็ม เนี่ยโหควันขโมงเลยวัดหลวงพ่อโสธรวัดไหนเนี่ยอะไรนะคือว่าควันเยอะเลยแต่หลังๆพออะไรนะบอกว่าควันเป็นพิษห้ามจุดควันปุ๊บอ่าเศรษฐกิจวัดหายไปเลยไอ้พวกเทียนเทียนอะไรก็หายไปเลยขายธูปหายเลยแล้วไอ้ควันเนี่ยเทพเทวดาก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่ไม่ขึ้นมาก็เหมือนกันจุดธูปจุดเทียนเนี่ยบางทีมันก็กลายเป็นการคือว่าบูชาคือว่าเทพเจ้าหรือว่า connect กับพวกจิตวิญญาณพวกอะไรเหมือนกันเวลาเราดูเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เราดูดูไปปุ๊บอ้าวรถหวอมาเลยอ่ะก็ตัวใครตัวมันแล้วนะ <laughs> ว่าอะไรนะว่าดูดูไปอะไรนะ โอ้อะไรนะแก้วตกคลองก้องแก้งอ่าอะไรว่าแตกหรือว่าอะไรนะอ่าแสดงว่าเบื้องบนสั่งหยุดละคือว่ามันมีอ่าอาการอะไรคือว่าเหตุการณ์ที่คนที่พลังขึ้นที่สามเข้ามาแทรกเนี่ยเราก็ต้องหยุดการดูแล้วหรือว่าดูไปดูไปโอ้โหอันนี้รับไม่ได้โอ้โห ร้องผมแล้วอะไรว่าอะไรนะมันต้องแบบว่า stop เลยหรือว่าอะไรเนี่ยมันมันมีเหตุการณ์ที่ว่าอะไรเอ่อจิ้งจกทักอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เหนือธรรมชาติ
เหนือธรรมชาติเนี่ยบางทีมันมีพลังงานอะไรที่เข้ามาแทรกเนี่ยอ่ามันอันนี้อ่าหรือว่าเอ๊ะดูดูไปสามีเขาเดินมาพอดีเออสงสัยต้องเบรกแล้วเพราะดูต่อไปนี่เดี๋ยวโดนปืนมายิงจ่อมาปังหมอดูตายก่อนละหรือว่าอะไรเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันมันเหตุการณ์เนี่ยมันต้องแบบว่าอะไรนะต้องดูว่าพลังคลื่นที่สามอะไรมารบกวนไหมอะไรทำนองนี้เลยอ่ามันจะมีหลายแบบนะอ่า โอเคโอ้โหสับตั้งนานแล้ว
ละเอียดมาก
อ่าโอเคมา
สับตามอายุเปล่าสับเท่าอายุ
เอออะไรให้ทำหมูสับเปล่า
สี่สิบกว่า
กลายเป็นหมูเด้งไปเลยทีนี้
วันนั้นเราสับสับตั้งนาน
สับละเอียดจัด
อาจจะมาเคลียร์พลังกัน อ่าเราเรามีพลังเรามีอะไรเครื่องรางของขลังเลยไหมเนี่ย
มีแหวนมีอะไรไหมเครื่องรางของขลัง
มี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 อะไรไหม มีอะไรไหมไม่มีไม่ใส่อะไรเลยไหมไม่เป็นไร อืม
พวงกุญจอกกุญแจ
มีแต่หมีเนย
อะไร
มันจะมีน้อย
หนีเนย
อะไร
ไม่ใช
มีน้อย่อ่ะได้ได้ได้มีน้อยเอามีน้อยมาวางก็ได้มีน้อยนี่เป็นความผูกพัน
นี่มีอัน
มีเนยใช่ไหม
ของเขานะ อ่า
อ่ะมีมีหินค่ะมีหิน
อ่ามีหินมีหินนะ
มีแบบมีหู
อ่ะซองซอง
กระเป๋าไหน
ตัวสบู่
อ่า สมมติเขามีลูกประคำอย่างไรเช่นว่าอ่าลูกประคำเนี่ยเห็นไหม
อ๋อสบู่ สบู่สบู่ สบู่
อยู่ในนั้นแหละ
อ่า
ถุง ถุงที่ดม ถุงเล็กๆอ่าใช่ใช่
สบู่เนี่ยเหรอ มัน มันเครื่องรางของขลังยังไงอันเนี้ย
อะไรหินอะไร ต้องเอาหินหนุนไหมต้องเอาหินหนุนไหม
อันนี้เป็นหิน ดีค่ะอาจารย์
เอาอีนูน
มันต้องมีสักอันหนึ่ง
<laughs>
คนขึ้นดอยนี่ต้องเอาหินหนุนตั้งแต่คนนะ
เออเอาไอ้ลูกประคำเอา
อืม <coughs> แล้วแต่นะบางบางบางอาจารย์เขาก็จะมีอะไรนะ
อันนี้หิน
ฮะ อ่ะใช่ลูกประคำใช่อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้มันเป็น
ใจ
นะ
ภาษา
บางทีอ่าเราจะเขามีของดีเขามีของขลังอะไรหลวงปู่หลวงพ่ออะไรเราก็เอามาวางก็ได้
ใจ ใส
อ่ามาวางแล้วให้เขาอะไรนะอ่าลูกประคงลูกประคำอย่างกับเนี่ยอะไรใครใส่ลูกประคำหรือว่าอะไรแล้วก็มาวางอ่าวางอ่าให้เขาเอามือแตะตรงนี้อ่าโอ้มือวางนี่อะไร
ใส่ในโน้ตให้แล้วนะคะพี่เอความหมายของไพ่
อ่าวาง
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าเอามือวางแล้วมือซ้ายก็ได้อ่ามือซ้ายวาง
เล่มนั้นมีเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้
อธิษฐานจิตเลยอ่าอธิษฐานจิตเลยอ่าอ่าตอนนี้ตอนนี้หัวข้อเรื่องความรักนะอ่าความรักแล้วก็นึกหน้าเขาก็แล้วกันเรื่องบราซิลก็แล้วกันอ่าคนคนที่สองที่สามนี่อย่าไปคิดนะคิดคนบราซิลก็พอนะถ้าคิดหลายคนเนี่ยมันจะสับสนนะ
เข้าแถวเรียงกันมาเลย
อ่ะเอาได้ละได้ละ เกือบไหม้ไป อ่ะเก็บไปได้ละนะ
ทำไมไปคิด
อ่าตัดครึ่งตัดครึ่ง
อะไร
ตัดครึ่ง
ใจไปใจ
อ่าโอเค
จะ
อ่าอันนี้จะเปิดความเปิดหงาย
ทุกคน
เปิดคว่ำเปิดหงาย
มีคว่ำกับหงาย
เปิดคว่ำนี่เอ่อเราก็จะเนี่ยเปิดเปิดเปิดอ่า เปิดคว่ำอ่าเปิดหงายแล้วก็จะหงายขึ้นมา
เป็นไงก็ได้
เปิดหงายก็ได้นะโอเคต้องเรียกเพราะว่าเพราะว่าเปิดเนี่ยมันจะมีเส้นสองเส้นเนี่ยแหละไอ้ที่มันมีเส้นเดียวถ้าสมมติว่าอันนี้มันมีกี่เส้นอันนี้มีสองเส้นใช่ไหมมันก็อยู่ขึ้นขึ้นลงลงลงเนี่ยถ้ามันมีเส้นเดียวปุ๊บอ่าแสดงว่าถ้าเส้นนี้อยู่ที่เราก็เป็นคนที่ฝ่ายตรงข้ามถ้าเส้นนี้อยู่ที่อาตมาก็เป็นฝ่ายอะไรนะ อ่าฝ่ายเราอ่างงไหมไม่งงใช่ไหม แต่อันนี้มันเปิดมาปุ๊บโอเค <coughs> เปิดมาเลขเก้าเห็นไหม อะไรใครพูดได้มาเลขเก้าเลขเก้าเนี่ยเขาถามเรื่องความรักมันเก้าหัวใจด้วยเนี่ย มันตรงไหมตรงกับปัญหาไหมถ้าแผ่นแรกเปิดมาปุ๊บนะที่คำถามที่เขาถามเนี่ยมันไม่ตรงกับนี่นะแต่ไพ่เนี่ยไม่ต้องไปดูต่อละจบได้เลยปิดเลยไม่ต้องไปดูละ
เสียสละ ช่วยตัวเองให้ได้
คือเรื่องหาหัวใจก็เห็นเรื่องของหัวใจ
อ่ามันจะมันมันตั้งแต่ปัญหาจะออกมาเลยอ่าปัญหามันจะออกมาอ่าแล้วก็อ่าไพ่เนี่ยเราจะดูสิบสามใบนะสิบสามใบแล้วก็เราดูสิบสามใบในชุดแรกเนี่ยก็เป็นเลขอดีตสิบสามใบ
ไม่ความรักเลย
ทางนี้อีกฝากหนึ่งเนี่ยเป็นปัจจุบันส่วนอนาคตเนี่ยเราไม่ไปดูให้อ่าห้ามดูอนาคตอนาคตดูไม่ได้ เพราะอนาคตเนี่ย นะต้องให้เขาไปอะไรนะ ไปดำเนินการไปวางแผนเองเราไม่สามารถที่จะไปบงการชีวิตอนาคตเขาได้เราดูเฉพาะอดีตแล้วก็ปัจจุบันส่วนอนาคตเขา จะซื้อตั๋วไม่ซื้อตั๋วจะไปกับอาตมาหรือจะไปกับคุณโอ๊ตหรือว่าจะไปกับใครบินไปอะไรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้ละเนี่ยทำไม อ่ะเลขเก้าอ่ะ
มันนี่มันนี่
เลขเก้าความหมายก็คือว่าที่เราหนึ่งถึงเก้าเลขเก้านี่ระบบความรักนี่ได้พูดไหมความรักเลขเก้านี่คืออะไรความรักที่เป็นฮะ
รักแบบข้างเดียวอะเหรอ
เสียสละ
ไม่
หรือว่ารักแบบเพ้อฝัน
เออใช่ความรักแบบว่าอ่าความรักแบบว่าเลขเก้าเนี่ยความรักแบบเพ้อฝันความรักแบบว่าเป็นความรักแบบเพ้อฝันว่าทั้งฝันความฝันเนี่ยความรักฝันเนี่ยทั้งของเขาทั้งฝ่ายโน้นอ่ะพอๆกันนะทางโน้นก็คือฝันกันทั้งคืนเลยแล้วก็ฝันหาเขาทั้งคืนเลยอ่าแล้วก็อะไรเป็นความรักที่ว่า
ช่วยตัวเองให้ได้
เอ่ออันนี้ไม่ใช่ว่าความรักข้างข้างเดียวนะมันทั้งสองข้างมันมีเขาเรียกว่ามันมีอะไรนะ มันมีพลังอยู่อ่าทางโน้นเขาคิดถึงเราทางเราก็คิดถึงเขาต่างคนต่างคิดถึงกันเมื่อไหร่คุณจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่คุณจะไปบราซิลอีกโอ้มันบางทีมันมันเป็นความรักแบบว่าอ่าความรักแบบว่า
มีใจให้กันอยู่
อ่ามีใจให้กันแล้วก็ตัดไม่ขาดด้วยอันนี้มันเหมือนกับว่าอ่ามันมีความเชื่อมโยงด้วยอ่า อ่ามีความเชื่อมโยงความผูกพันอ่ะอ่าความผูกพันอ่ะเข้าใจไหมอ่าโอเคไหม
ใช่อาจารย์
โอเคนะยังผูกพันยังคุยกันอยู่เนาะเออเนี่ยต่อไปเรามาดู
เสร็จแล้ว เปิดแผ่นเดียวจบเลย
จึ๊บเห็นไหม อ่าอันนี้มีก็มีขีดอยู่เหมือนกันสองคันอันนี้ก็เก้าเหมือนกันแต่เก้าอันนี้สีดำเนี่ยเป็นความรักเก้าที่ว่าอันนี้มันมีเป็นความรู้สึกแต่อันนี้มันเป็นความอะไรบ้าง มันเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาจะมาหาเราเขาต้องใช้งบเยอะเขาจะไปหาเขาเขาก็ใช้งบเยอะมันเป็นแค่ความคิดหรือว่าเป็นแค่ความฝันแบบว่าแบบว่า ความฝันอะที่ที่มันแบบว่ามันยังมืดมืดอยู่อะอ่ามันยังมืดมืดอยู่ยังมันยังไม่มีการดำเนินการความฝันเป็นความคิดความฝัน อ่าสามเห็นไหม สามนี่ไม่มีขีดสักอันเป็นแค่ความคิดและความฝันแล้วก็ตลอดเติบเจริญเติบโตมาเป็นอะไรนะอ่าอะไรคุยทาง Facebook ไลน์แต๊กแต๊งต๊อกแต๊งอ่ากินข้าวยังเจ้าอ่ากินข้าวแล้วอ่านอนหรือยังอ่านอนหรือยังคุยกันแบบว่าหวานฉ่ำ ได้คุยกันอยู่นะตอนนี้คุยกันอยู่นะนะทุกคืนทุกวันนะแต่ตื่นเช้ามาสวัสดีก่อนนอนก็ good night เนี่ยเนี่ยเลขสามนี่คือว่าพลังงานก็อันนี้นะ
ถึงได้ ถึงได้หลงทางกว่าจะมา
ต่อไปปุ๊บเห็นไหมเลขสองเห็นไหมก็ต้องแยกแยะเห็นไหมอันนี้มีทั้งสองพันนะลังคิดถึงหรือว่าอะไรนะสองนี่คือว่าต้องจับมือร่วมกันคือว่าพลังงานยังดีอยู่นะอ่าอดีตนี่ยังดีอยู่พลังงานต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันคุยถึงไม่คุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้แปลภาษา เห็นไหมเอาแล้ววะเอาแล้วว่าตัวนี้ออกมาแล้วอันนี้คือ แต่ไม่มีไม่ไม่มีขีดสักอันหนึ่งอ่าแต่อย่างว่าเนี่ยมันเป็นความรักที่ว่าฝันใฝ่แล้วก็เจรจาคุยกันแต่บางทีใจจริงๆเนี่ยลึกๆลึกๆลึกๆนะมันไม่มีขีดสักขีด ใจเราเนี่ยสมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมีเขาสัก ห้าสิบนี่ยังไม่ถึงนะถ้าดูเนี่ยนะ สักแล้วว่าสักสามสิบหรือว่าสักสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็บางทีเนี่ยมีใจกับเราสักสิบเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้อันนี้มันเป็นอดีตนะอดีตนะคล้ายๆว่ายังไม่ถือว่ายังยังไม่มีใจให้กัน อันนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยมีใจให้กันเพราะว่ามันมันต่างคนต่างอยู่ไงเขาอยู่ฝั่งโน้นเราก็ไม่รู้ว่าเขามีใครหรือเปล่าเราอยู่ฝั่งนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเรามีใครหรือเปล่าอันนี้คือว่าต่างคนต่างยังยังไม่มีใจให้กัน ต่อไปเห็นไหม สิบอันนี้ออกมาละ สิบนี่เห็นไหมตรงนี้ไม่มีขีดตรงนี้มีขีดอืมขีดเมื่อว่าเมื่อว่าถ้าขีดอยู่ที่ที่เราคือว่าฝ่ายเขา ที่อยู่ฝ่ายอาตมาถ้ามันกลับมาเนี่ยเห็นไหมถ้ามันสมมติเราอาตมาเปิดแบบนี้เห็นไหม ขีดนี่มันก็จะมาอยู่ที่อาตมาใช่ไหมแต่พอเราเปิดหงายปุ๊บเนี่ยเห็นไหมขีดนี่มันไปอยู่ข้างบนขีดอยู่ข้างบนนี่ก็คือว่า อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฝ่ายฝ่ายเขาเนี่ยเขาต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือว่าต้องการ ต้องการอะไรนะครับว่า perfect หน่อยหรือว่าต้องการสมบูรณ์หน่อยต้องการอย่างนี้อย่างนี้แต่เราเนี่ยยังไงก็ได้ ทำนองนี้แหละนะ เปิดมาอีกเห็นไหมโอ้โหเริ่มละ อ่าคือว่าเขาต้องการไง แห่ขันหมากมาละเห็นไหมอ่าเราก็เหมือนกันมีใจละพอเขาต้องการนี้หนึ่งสองเอ๊ะฉันจะมาแห่ขันหมากอ่า ขอเนี่ยสักเท่าไหร่สองแสนสิบล้านยี่สิบล้านหรือว่า
เหล้าไหไก่คู่อาจารย์
ฮะเหล้าไห
เหล้าหนึ่งไหไก่หนึ่งคู่ธูปหนึ่งดอก
เหล้าเหล้าหนึ่งไหไข่หนึ่งคู่เออก็ในกันหนึ่งดอกเนี่ยทำนองนั้นจบเนี่ยคือว่าบางทีเนี่ยมันต้องคล้ายๆว่าต้องมาบอกผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าต้องคุยกันนะต้องตัดสินใจแล้วเออจะเอาไงเขาก็ไม่แน่อาจจะมาคุยละเออ
บ้านหนึ่งหลัง
อึ๊บเห็นไหมต้องการกระทำเนี่ยไม่ต้องทางโน้นน่ะต้องมี active ละถ้าจะเอาเราไปอยู่เนี่ยต้องมาดำเนินการนะต้องมามาคล้ายๆว่ามาคุยมาพูดมาขอนะคือว่าจะไปอยู่เนี่ยก็มามาอะไรมาคล้ายๆว่าต้องมาสู่ขออ่ะทำนองนี้นะ เห็นไหมเลขเก้าเห็นไหมต้องเลขเก้าตัวนี้คือว่าต้อง action ละ อืม ต้อง action ละอันนี้แค่คิดเฉยๆนะอันนี้ต้องดำเนินการละต้องต้องลงมือทำละเห็นไหมตัดสินใจแล้วเออมีใจมีอะไรปุ๊บเนี่ยต้องตัดสินใจละเริ่มดำเนินการละซื้อตั๋วเครื่องบินละไก่เหล้าไหคู่อะไรนะอะไรด้วยไก่คู่ไหเหล้าอะไรไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ละไปบอกให้พ่อให้แม่นะฉันจะเอาลูกสาวคุณเนี่ยไปอยู่บราซิลนะนะจะไปอยู่ไปกินไปนอนเป็นร่วมสุขร่วมสุขกันนั่นเนี่ยต้องมาขอละในทำนองนี้
บอกล้อเป้เลย
อ่าเดี๋ยวต้องที่จริงอันนี้เป็นความลับไม่พูด เรารู้กัน เพราะเลขเก้านั้นมีอะไรเยอะนะมีอะไรเยอะอยู่เยอะอยู่นี่ว่าเนี่ยบางทีมันเป็นความลับนะความลับแต่ความลับนี่มันพอดีมันอัดเทปไปด้วยเราไม่พูดนะ นะเลขเก้านี่บางทีเนี่ยมันมากกว่าความผูกพันความสัมพันธ์มันมากกว่าที่เรามองเห็นแต่เลขเก้าเนี่ยอาตมาเห็นแล้วแต่เราไม่พูดกันไม่ไม่อธิบายชัดเจนไป เก้านี่คือว่ามันต้อง ขยับขึ้นไปอีกทีหนึ่งคือว่าต้องมาสู่ขอละนะเพราะว่าบางครั้งภาษาบ้านๆเราผิดผีละอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ต่อไปโอ้ยเนี่ยบอกว่าไม่พูดไม่พูดปัญหา เนี่ย
ปัญหามาเลย
เทวดาออกมาพอดีเลยเนี่ย มันคือว่ามันจ็อกเกอร์มาแล้วปัญหามาแล้ว เห็นไหมอันเนี้ยบางทีบางบางคนเราว่าอ่าก็พูดกันไปเลยนะบางครั้งมันผิดผีละมันได้เสียกันละหรือว่าอะไรครับมันต้องดำเนินกิจกรรมต่อไปว่าจะเอายังไงอ่าปัญหามาแล้วเราก็จกข้างหลังเนี่ย
มันปวดหรือเปล่ามันมามันไม่กินข้าวเลย
โอ้
ล่วงข้างหลังมา
ไป ไม่กินข้าวทั้งเช้าทั้งเที่ยง
ตึบ เห็นไหม อ่า ตึบ
ปวดใคร
เห็นไหมโอ้โหเห็นไหมออกมาทั้งเคสิบสองเจ็ดเห็นไหม
ไม่รู้ ปวดใคร ต้องใจมันอยู่นู่นแล้วที่นู่นเขาก็คงเลี้ยงให้ละ
เจ็ดออกมาทั้งสองตัวแล้วนะ
อืมสงสัยมันไปกินข้าว
อ่ะอันนี้ความคิดเราต้องเปลี่ยนละเห็นไหมเป็นที่ตัวเราละเราต้องตัดสินใจละเห็นไหมเรื่องความรักเนี่ยที่ว่าเราจะไปอยู่บราซิลหรือว่าจะไงเนี่ยอันนี้มันมันอยู่ที่ที่ขีดประมาณนี้คือว่าอยู่ที่ตัวเราเราต้องตัดสินใจละสมมติตอนนี้เขามีแผนว่าจะมาสู่ขอมาอะไรมาอะไรปุ๊บเนี่ยเราต้องเตรียมใจละเราต้องสู่ขอเราเขาจะมาสู่ขอมายกขันหมากขันอะไรละเห็นไหมแต่พอเขาจะมาขอมาจริงๆปัญหาอยู่ที่ไหน
ตัวเรา
ปัญหาอยู่ที่ตัวเราเราก็เริ่มไม่ไว้ใจแล้วเริ่มลังเลจะไปดีไม่ไปดีไปโน่นกูจะอดตายแล้วไปโน่นกูจะทำอะไรกันมันเริ่มแบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มสงสัยเริ่มระแวงเริ่มกลัวอ่าเห็นไหมบางทีเลขเจ็ดเนี่ยเราต้องคุยกันชัดเจนอ่าจะไปโน่นน่ะมีบ้านให้อยู่ไหมมีงานให้ทำไหมหรือว่าอะไรไหมเราต้องอะไรนะเราต้องแบบว่าเคลียร์เคลียร์ อ่าเข้าใจไหมต้องรู้แบบไปทำอะไรเนี่ยเพราะว่าเราจะไม่สงสัยไม่ระแวงไงอันนี้มันบางทีเรากลัวกลัวระแวงอยู่อะไรเราเนี่ยรู้สึกไหม รู้สึกไหมอ่าโอเคต่อไปเปิดได้ต่อละอึ๊บ อ่าเลขสอง อ่าอีกอันหนึ่งเห็นไหมพอสองหัวใจนี่กับสองอ่าข้าวหลามตัดนี่อ่าอันนี้นะสองเนี่ยไม่มีขีดไหมเราก็กลัวไปที่โน่นเกิดเขามีอะไรนะแม่น้อยอะไรว่าคนใหม่อยู่ตรงนั้นด้วยเอาคนเก่ายังไม่ได้ จากไปเลยเราไปอีกอ่าเสร็จเลยหรือว่ามีสองหรือว่าเขามาเนี่ยเขามีคนที่สองหรือเรามีคนที่สองอยู่ไปเราจะเฮ้ย อันนี้ไปละเราจะไม่เอาแล้วเราจะไปอยู่บราซิลละหรือเปล่าบางทีมันจะมีอยู่ลังเลว่าถ้าบางทีหัวใจออกมาสองคนเนี่ยต้องบางทีเนี่ยนะที่บอกว่าเนี่ยมันเริ่ม มันเริ่มพอจะไปจริงๆแล้วมันเริ่มระแวงเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเราไปเราจะเจอเราจะเจอใครอยู่ในบ้านนั่นอีกคนหรือเปล่าอะไรทำนองหรือว่า หรือว่าเขายังคิดว่าเรามีคนอื่นอีกหรือเปล่าหรือว่าเนี่ยมันต่างคนต่างอะไร แบบว่ายังสงสัยสงสัยกันอยู่มีไหมมีไหม มีหรือเปล่ามีใช่ไหมแล้วแล้วเขามีเจ้าของอยู่ไหมไม่มีละไปละเลิกทิ้งละ
ห่างกันรอบนึงอ่ะ
ฮะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
อ่าใช่ไหมถ้าไม่รู้เนี่ยแล้วมองจะเนี่ยเขาก็ลังเลเขาก็สงสัยเหมือนกันอ่าเพราะว่าบางทีเขาก็สงสัยเราเราก็สงสัยเอ๊ะเราจะมีคนรักไหมหรือว่าอะไรเนี่ยมันต่างคนต่าง
สังคมไม่เจอจริง
สองจิตสองใจต่างดูวัดใจกันนะ
ว่า
เพราะว่าอันนี้มันจะแยกแยะให้ละเอียดละอ่าถ้ามีคนคือว่าภาษาบ้านๆเราว่าเหยียบเรือสองแควอ่าคนนี้ก็จะทิ้งไม่ได้คนนี้ก็ยังทิ้งไม่ได้ทำนองนี้ ต่อไปไหมสิบโอ้โหใกล้ความเป็นจริงละ อ่าถ้าการงานก็สำเร็จถ้าความรักเนี่ยอ่าคือว่าโอกาสสำเร็จสูงแต่ในนี้ทั้งหมดสิบสองใบนะคำตอบเนี่ยมันอยู่ที่ใบสุดท้ายนี่ อันนี้มันใกล้ละใกล้สำเร็จละเราจะมาดูใบสุดท้าย
จุดไคลแม็กว่า ฟันธง
เลขหกเห็นไหม อืม
เสียสละ
เลขหก เลขหกนี่เห็นไหมดอกจิกแล้วก็เลขหกเนี่ยมันเป็นอยู่ตรงไหนอยู่ตรงอาตมามันอยู่ตรงอาตมาคือตัวเราเองไหมนะไหมรหัสของเราเนี่ยสามสามหก
ห้าสิบห้าสิบ
เห็นไหมรหัสสามหกเรายังไงเราเลขหกเนี่ยหนึ่งต้องเสียสละสองความรักของเราเนี่ยต้องยอมรับไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรจะมีอะไรหรือว่าเคยมีแฟนและมีลูกติดมาด้วยหรือว่าอะไรเราต้องยอมรับเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรนะคือว่าต้องเป็นความรักที่ว่าต้องเปิดใจให้กว้างอ่าไม่ใช่ว่าบางครั้งอีกเราอย่าไปตั้งเพราะว่าโอ้เขาอายุตรงนี้แล้วนะเขาไม่มีคู่นะเขาไม่มีลูกไม่มีอะไรฉันไม่แน่เขามาพูดเราเนี่ยผมว่าจริงด้วยแต่พอไปปุ๊บเราเจอความเป็นจริงปุ๊บมันก็พูดยากใช่ไหมแต่เราต้องยอมรับเหตุการณ์ทุกอย่างอะไรนี่เลขหกเนี่ยแค่ว่า <coughs> ต้องยอมรับ ความเป็นจริงยอมรับอะไรเนี่ยเราเรารับได้ไหมอ่าอันนี้แค่อดีตนะ ยังไม่ถึงปัจจุบันนะอ่าอยากดูต่อไหม ดูต่อปัจจุบันนี่จะเป็นยังไงนะดีไหม อืมโอเค ปัจจุบัน
ความคิดกับการกระทำ
ไม่ใช่ความคิดนี้อดีตปัจจุบัน เนี่ย ต่อมาเลยไหมเนี่ยเราดูดูดูเลขมันเราไปดูรหัสชีวิตนะไหมเลขเก้าเห็นไหม
เลขหก
รหัสชีวิตแล้วเลขเก้าที่สามสองเจ็ดเก้าเห็นไหม
หกกับเก้า
อ่าพอมาเปิดปัจจุบันเนี่ยเลขหกเห็นไหมอ่า สามสามหกหรือเลขหกเห็นไหมเลขหกเนี่ยความรักของเราเนี่ยเป็นความรักที่เหมือนว่าอ่าเราอยากจะไปดูแลเขา เขาก็อยากดูแลเราอ่าต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันกันเอาเราก็ดูแลเขาเขาดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ารู้สึกไหม อ่าไม่ใช่ว่าเขาจะเขาจะมาเปรียบเราจะเอาเปรียบเขาไม่ใช่ฮะนี่แหละต่างคนต่างดูแลกันซึ่งกันและกัน อ่าใช่ไหม ต่อไป เห็นไหมเลขเก้าเห็นไหมโอ้ หมายเลขเก้านี้นะต่อจากนี้ไป ทีแรกเนี่ยเขาก็มีเขาก็มีใจเราก็มีใจ ต่างคนต่างคิดถึงแต่มาดูตัวเนี้ยโอ้เรา ทุกคืนทุกวันเห็นจะหลับก็เห็นแต่หน้าเธอจะนอนก็ตื่นก็เห็นแต่หน้าเธอเห็นแต่หน้าเธออะไรนะถึงจะหลับจะนอนได้อะไรเรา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 เป็นคนที่ว่าเป็นฝ่ายที่ active ปัจจุบันเนี่ยเราจะส่งลูกติ้งตองสวัสดีตอนเช้า good night ติ้งตองหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าคิดถึงเขาบ่อยเกินเป็นไหม เลขสี่เห็นไหม เลขสี่อันนี้คือว่าอันเนี้ยมันไปขีดสี่ส่วนล่างเลยเพราะเรามีอะไรนะมีเห็นไหมสองสองสี่ไหมรหัสสองสองสี่ใช่ป่ะ มีใช่ไหม สองสามห้าสองสองสี่เห็นไหม
สองสามสองสามห้า
สองสองสี่มีสิ
สองสามสี่
เลขสี่ความหมายเลขสี่คือว่าบางทีเราอยู่เมืองไทยเราก็ขาดความอบอุ่นเอ๊ะเห็นคนนี้ก็มีคู่เห็นคนนี้มีคู่เห็นนี่มีคู่โอ้เขามีความสุขเราก็อยากจะมีคู่บ้างเราจะขาดความอบอุ่นขาดความอันนี้เออเนี่ยเลขสี่เนี่ยคือว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะมีคู่มีบ้านมีครอบครัวอายุเราก็เออมากแล้วเราก็อยากจะแบบว่ามีคู่มีครองให้มั่นคงอ่ะทำนองนั้นสร้างฐานะสร้างอะไรละทำนองนั้น แม้เลขหก เนี่ยบางทีความรักของเราเนี่ยมันเป็นความรักที่ว่าเราต้องการหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ามีคนนั้นมีเงินมีรถมีบ้านมีการศึกษามีหน้าที่การงานมั่นคงอะไรทำนองนี้เลขหกอันนี้ความรักคือว่าความรักที่ว่าเราเราตั้งเลเวลหรือว่า perfect อ่าอะไรเลยให้มีพร้อมทุกอย่าง บางทีนี่ อย่างว่านะถ้าคนต้องการแบบ perfect เกินไปมันก็ยากเหมือนกันนะคนทุกคนเนี่ยอย่างกับผู้ชายที่มันมันมีภพบางทีมันไม่ถึงเราอ่ะมันไปหาคนอื่นหมดแล้วอย่างบางทีมันก็มีใช่ไหมอ่าอะไรเลยบ้านก็มีรถก็มีของก็มีเงินก็มีอะไรก็มีอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องดูอันนี้ เห็นไหม อ่าบางทีเราไปอย่าไปตั้งความฝันไว้สูงแล้วตั้งสเปคไว้สูงอ่าเอ๊ะเขาบ้านเล็กๆนอนได้รถเขาขับได้เขามีงานเดือนหนึ่งสองสามแสนเออได้เออทำงานอะไรก็พอแล้วเราไม่ต้องไปปรารถนาอะไรไว้ตั้งความหวังไว้สูงมากเกินไป อ่าสิบเห็นไหม อ่าความรักอันนี้มันก็กำลังเริ่มต้นเริ่มมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีกว่า
ปีกว่าใช่ไหมเพราะว่าเราไม่เห็นเนี่ยไหมอ่าอันนี้อ่านี่มันเป็นการความรักที่กำลังเห็นไหมสิบอันนี้เป็นสิบดำเมื่อก่อนนี่แค่อันนี้นะอันนี้มันเริ่มอ่าตั้งหม้อแล้วเริ่มใส่ไฟแล้วอ่ากำลังจะเข้าสปาสปาหรือว่าซาวน่าแล้วกำลังอุ่น
เดือดเดือดเดือด
ควันกำลังนี่กำลังกำลังไปว่าอันนี้อยู่
กำลังพุ่ง
กำลังเดือด
อ่านะอืมคือก็ เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใคร
ใส่ได้
อยู่ที่ตัวเราเองอ่านะมันเป็นอ่ามันทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเอายังไงมันเราจะกำลังเริ่มต้นความรักใหม่กำลังหวานฉ่ำอยู่อยู่ที่ตัวเราเอ้าปัญหามาแล้วปัจจุบัน อันนี้อดีตปัญหานะปัจจุบันทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่ตัวเราอ่าก็จะเปิดไมค์สี่ใบ อ่า เค สิบสาม เค สิบสาม เค ห้า เห็นไหมออกมาแล้ว ไม่ใช่ เค ห้า นี่เลขหนึ่งอยู่นะอันนี้ อืม เลขหก เค สิบสาม เนี่ยเห็นไหมอ่าความอ่าอะไรนะ ความคิดอ่ะอ่าเนี่ยต้องปรับปรุงความคิดสิบสามความคิดปัญหาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอ่า เปลี่ยนความคิดเราอะไรครับบางครั้ง <coughs> เราเป็นคนชอบรักอิสระรักที่ว่าว่าไม่มีใครมาปกครองไม่มีใครมาเป็นเจ้าของความรักของเราคนรักเราทุกคนเนี่ยเป็นคนรักเราหมดอ่าไม่มีใครเป็นเจ้าของอ่าเราเป็นคนที่รักอิสระแล้วเรา มีเป็นเป็นตัวเป็นตนของเราคนเอ่อคล้ายๆ ตัวตัวเราเองเราพึ่งเราไม่มีเขาเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้เขาไม่มีเราเขาก็อยู่ได้อย่างนี้แค่ว่าเป็นรักอิสระและเลขหกเนี่ยบางที เห็นไหมเราต้องเสียสละเราต้องยอมรับเยอะกว่าไหมอันนี้ก็เลขหกนะอ่าเนี่ยเราต้องยอมรับยอมรับต้องเสียสละต้องอะไรอ่าเดี๋ยวแล้วก็อีกอันหนึ่งคือว่าอะไรเนี่ยอย่าไปตั้งความหวังไว้สูงมากนะเพราะว่ามันเลขหกหกหกออกมาเยอะเลยสังเกตเนี่ยในตัวเลขเราคือเก้าเลขหกออกมาเยอะเลย <coughs> เราต้องยอมอ่ะเราต้องเป็นฝ่ายยอมหน่อย อืม ให้ต่อไปเปิดต่อ เห็นไหมโอ้โหออกมาแล้วเห็นไหม อยู่ที่ใครปัญหาอยู่ที่ใคร
ตัวเอง
ที่ตัวเราเองหมดเลยเห็นไหมชี้มาที่ตมานี่คือตัวเราถ้าถ้าชี้ไปที่เขาคือว่าตัวเขาอ่าอยู่ที่ตัวเราต้อง active ละอ่าสมมติว่าขบวนสุดท้ายแล้วเราเจอคนนี้เราต้องรีบซื้อตั๋วละจองตั๋วละอ่าอย่าปล่อยให้ลอยนอนไป <coughs> สิบเห็นไหม <coughs> สิบเอ๊ะอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน เอ๊ะสิบอันนี้ความคิดของเขาต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนกันอ่าฝ่ายตรงข้ามต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะจะมาเอาสะใภ้ไทยนี่ต้องเปลี่ยนแปลง เห็นไหมอ่าต้องตัดสินใจละอ่าต้องอันนี้ละอ่าสองสองสี่อ่าต้องอ่า เขาเขาเป็นคนแบบไหนคือว่า พอพอมีพอใช้หรือว่าระดับกลางระดับสูงระดับไหน
ธรรมดาคนหนึ่ง
เป็นหมอนวด
คนธรรมดาคนหนึ่งนะไม่ถึงไม่ถึงว่ารวยไม่ถึงว่า
เป็นหมอนวดเหมือนกันค่ะ
ไม่รวยค่ะไม่รวย
อะไรนะ ไม่รวยใช่ไหมอ่าถ้าไม่รวยนี่ก็พอได้อยู่ถ้าถ้ารวยเกินไปก็ต้องระวังหน่อย อ่า เห็นไหมสองมาละอ่า เลขสองก็อยู่ระหว่างลังเลอยู่ระหว่างเอ๊ะจะเอาไงดีแผ่นสุดท้ายอึ๊บเห็นไหม อ่า
เลขเก้า
เลขเก้าอันนี้เห็นไหมสังเกตไหมอันนี้ก็เก้าคิดถึงกันอันนี้ก็เก้าเราคิดถึงเขาเอาไปมาเนี่ยมาดูดูเนี่ย
การงาน
โอ้โหมันเป็นคือว่าความรักอันนี้คือว่า อ่าอะไรนะ เขาก็มีใจกับเรานะเขาก็อยากจะมาสู่มาขอเขาเคยเอ่ยไหมเคยเอ่ยปากว่าอยากจะมาขอมา
อยู่ร่วมกัน
เชิญมามาอะไรเป็นทางการไหมแบบว่าอันนี้มาสู่ขอ
ก็ชวนชวนแต่ไม่ได้คุยเรื่องซีเรียสขนาดนั้น
ไม่ถึงแค่ขนาดนั้นใช่ไหม แต่แต่เขาก็คิดถึงเรามากเลยเห็นไหม
ใช่
คิดคิดถึงมากเลยบางทีถ้าวางการวางงานปุ๊บก็ทักทายมาโทรมาอะไรตลอดเลยนะ
ใช่
คือว่าเขาอยากจะขยับขึ้นไปอีกอ่ะขยับขึ้นว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่แค่เพื่อนเพื่อนคุยนะอยากจะเป็นอยากจะเอามาอยู่มากินมาร่วมมานอนมาเป็นแบบว่าเป็น ขั้นแบบว่า สามีภรรยาอะไรนี่เลยเนี่ยมันอันนี้เหมือนกันนะใช่ไหมเหมือนเหมือนนะฮะเป๊ะมากนะอ้าวทำไมเรา
เป๊ะมากเลยครับ
เขียนหนังสือ
เห็นเป๊ะ
เปล่าเปล่าไม่ใช่
ได้ละ
ฮะ
ตามหนังสือเฉยๆครับดูตามครับดูโพยตามเฉยๆไม่มีอะไร
ฮะ อ่าขึ้นมาคนคนอยู่ข้างๆเนี่ยเขาอ่านใจออกมาเลยแต่ว่าไอ้คนดูเนี่ยยังมึนอยู่เลย
ลุ้นค่ะลุ้น
ใช่ไหม
ผมผมดูโพยครับ
อยากให้สมหวังทุก
นะ
ผมมีโพยผมมีโพยครับอาจารย์
ประการ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ไม่มีอะไร แค่ผมดูตามไม่
เข้าใจไหมพอ
แต่
เฉย
พอพอใจไหม
ต้อง ห้าสิบห้าสิบบ้าง
พอใจหรือเปล่ายังคาซังอะไรไหมเนี่ยคาราคาซังอยู่ไหม
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ท่านแรกที่พูด
เหรอ
ใช่
ไม่ใช่จะมา
เป๊ะเลยไพ่ที่มาชาลีก็เหมือนกันเดะเลยอาจารย์
เป๊ะเลยนะ แล้วออกมาเหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนเลย
เราอยากจะ ดูขบวนการไหมว่าเนี่ยหลังจากเก้าเนี่ยเราจบแล้วนะเก้านี่มันจบแล้วเนี่ยอดีตปัจจุบันตอนเนี้ยมันต้องดำเนินการแล้วเลขเก้ามันต้องขยับอะไรมันต้องจะเอายังไงกันจะซื้อตั๋วจะทำวีซ่าจะไปอยู่หกเดือนก่อนดูก่อนจะไปอยู่สักปีนึง
เนี่ยหนูจะตามอาจารย์เลยเนี่ย
<laughs> เหรอโอเค
เรียนเขารอเรียนอยู่เนี่ยอาจารย์
เขารอเรียนนะโอเค
อ๋อเนี่ยหนูจะทำเวอร์ชันโปรตุเกสเนี่ย
อ่าได้ได้ได้
ใช่หนูจะแปลให้
เขารอรอเรียนอยู่ว่าจะไปไหวไหมนะ
รอเรียนนะรอเรียนรอเรียน
ก็เขาไป
พูดถึง
รอเรียน
ริโอเขาอยู่ริโอไงอาจารย์อาจารย์ก็สอนริโออยู่แล้ว
พูดถึง ใช่พูดถึงไอ้ตัวเลขเนี่ยไพ่แต่ไม่ไม่ใช่ไพ่นะรหัสชีวิตเนี่ยจะมาดูให้คนที่เมืองซัปโปโรดูหลายที่นะที่นักเรียนที่มาโอ้โหมีคนว่าจะเปิดเรียนเมื่อไหร่เนี่ยเปิดสอนเมื่อไหร่จะไปเรียนอ่ะแต่มาก็เกาหัวภาษาโปรตุเกสเราก็ไม่พูดไม่ได้อังกฤษเราก็ไม่ได้ตายเลย
ซื้อก็สอนเขาสิ Translate ร่าม
อ่ะตอนนี้เราดูขบวนการขบวนการนี่คือว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะขยับไปยังไงมันจะขบวนการนี่ไง
กระบวนการต่อไปอะ
ขบวนการต่อไปมันไม่ใช่อนาคตนะคือว่าวิธีการหรือว่าจะไปได้ไม่ได้หรือว่า
Next station
Next station
Next
Brazil
อ่ะหงายขึ้นมาสิ
station
เลขห้าใช่ไหมโอ้
เดินทาง
โอ
ต้องใส่ใจ
้
เลขห้านี่
ย
เดินทาง
โอ้ย
ต้องต้องใส่ใจอ่ะ
สมมติว่าเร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 าดูวิธีการเนี่ย
แต่ว่าใครจะเดินไปหาใครไม่เห็น
สมมติว่าเขาถาม สมมติว่าเขาถามว่า
เออ
ก็ต้องดูว่ามันขีดไปทางไหน
เขาถามว่าเอ๊ะมันไปได้ไม่ได้เนี่ยโอ้เลขห้าเนี่ย
ไม่มี ไม่มี